สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะอ้าแดดมันออกพอดีคักค่ะส่องน้ำมันลอดไตอันประตูเฮือนเอ้ยนี่ มาค่ะ คลิปเรื่องเดอผาเอเตอร์นี่ค่ะ เอ้ยสิพามากินกล้วยค่ะ กล้วยพี่กล้วยมาเด้อมากินพี่กล้วยเอ้ย Tutaphafan เด้อพามากินกล้วยจ้ะมาหืมท่านน่ะหันหน้าซะแต่มันหันข้างซะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ทำเนาะค่ะเนาะมาเอาแบบนี้เอาเนาะค่ะอืมแซ่บๆค่ะกินเท่าไหร่ก็แซ่บเท่านั้นเนาะกินกล้วยเพิ่มพลังค่ะหอมๆเลยค่ะเนื้อกล้วยก็งามๆกินกล้วยเพิ่มพลังเพราะว่าต้องไปทำงานอีกเยอะค่ะ งานเอ้ยก็เยอะมื้อนี้ <laughs> งานบ้านเนาะค่ะ ที่เอ้ยว่าที่เอ้ยเว้าให้ฟังในงานบ้าน อันปั่นผ้าไว้ข้างบนอยู่ต้องอันใส่เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า อันนี้ก็ปั่นรอบแรกมันสิซักแล้วก็มาเข้าตู้อบเนาะค่ะเนาะเข้าเครื่องอบแล้วก็มาพับค่ะ แล้วก็เอ้ยเอ็ดหันเอ็ดนี่งานเอ้ยเยอะอยู่ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาเอ็ดงานไปนำกันเนาะค่ะเนาะคุยกันนำไปนำกัน พามากินกล้วยเพิ่มพลังค่ะ อ่ะวันนี้ก็หมดแล้วกะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ